กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปดีพี่น้อง
ลุงป้าเอาอาสมองสบอนสุขุสุขคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้เฮาสิย่างไปเบิ่งเฮือนเอ้ยอุ้ยพี่น้อง ตะกี้เฮาย่างมาแล้วเฮาสิลงไปทางนั้นแหละ พอเฮือนเพิ่นสิลงไปทางสุดๆพุ่นทางพุ่นเนาะ บัดนี้เฮาย่างมาแล้วเฮาก็ย่างลัดมานี่เลย เพราะว่าเฮือนเพิ่นกำลังมาปลูกอยู่นี่เนาะเอ้ยอุ้ยพี่น้องยังจำได้บ่ เอ้ยอุ้ยเราได้มาปลูกเฮือนอยู่ในนี้ นี่ เฮือนเพิ่นหากำลังตั้งเสาพี่น้องเอ้ย ตั้งเสาเทคาน นั่งแต่ใส่บานประตูว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ป้าคือไวแท้ โอ้ยกล้องเฮาก็ว่าว่าบีบพี่น้องเอ้ย ป้าเอ้ย เฮ้ยดีใจน้ำเด้อ ป้าได้หลายปานนี้ตี
แม่น
โอ้เอื้อขึ้นมานอนพี่บ่
ขอน้องเดือนนอน
โอ้ หาเห็ดอยู่เห็ดกินอยู่พี่แม่นบ่
แม่น
โอ้พี่น้อง เออยังแต่บ้านประตูบ่เอื้อย
ยังวงกบ
ยังวงกบ
แม่น
โอ้ สามห้องก็พอดีเลยเนาะ เอาเพื่อนไพ่สิได้อันเพื่อนไพ่อยู่ทางนั้นบัดนี้
ไม่ว่าเหตุ
คันแม่นว่าเฮาสิเฮ็ดเฮือนไผ่นี่ดินมันบ่แม่นเบิดละบ่ บ่เอ้ยอุ้ย
ยังได้อยู่ทางหลังน่ะ
ขังก็ได้
ได้บ่
ได้
อ๋อตัวพี่น้อง อืม เออ ดีใจนำเด้ โอ้ยหาก็เอาดินเข้ามาแม่นบ่ ต้องเอาดินเข้าไปให้มันหยบก่อนเนาะเอ้ยเนาะ เพิ่นเทคานเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อ๋อ ทางข้างก็ได้อยู่พี่น้อง ทางข้างก็สิโอ้ เนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
ปาโต ดีใจนำเด้อเอ้ย ฮะ
เสียงรถเกี่ยวเขา
เอาข้าวสุกบ่แหละ ป้าข้าวสุกบ่แหละ
สบายดีพี่น้อง
เป็นไงเอ้ยดีใจบ่
ดีใจแล้ว
เล็กพ่อบ่เล็กที่จะซื้อมานะ
บ่พอแล้วก็ซื้อใส่น้ำอีก
โอ้
เงินที่พอน้องเดือนไป
รับจ้างนะ
รับจ้างอันเจสนี
ปาสนี รับจ้างอันในเฮือนหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นตอนเพิ่นว่างเพิ่นก็ไปรับจ้างตอนนั้นเด้ เฮาก็เอาเงินให้ไปก่อ
แม่น
ไปก่อเฮือนแล้วก็เทเฮือน ได้มาเพิ่นก็เลยมาซื้อเหล็กต่อเนาะแต่ละโครงหลังคานี่ได้สามีแหละ
หึ
ที่ว่าหลังคาแบบว่าโค้งอะไรยังหลังคาเหล็กบ่หรือแนวใด
เออเพิ่นสิใช้ไม้เนาะ
อ๋อ แต่ว่ามีมีละบ่แบบว่าเป็นขาวเป็นคือ
โอ้เป็นไม้นะ
เออ
ยังบ่ได้ไปเอา
โอ้แต่ว่ามีแล้วเนาะอืม พุ่นแหละเขาบ่ตายว่างพุ่นแหล้วเนาะ
แม่น
แม่น
บ่ตายว่างจังสิได้ไปเอา เออ วงกบแต่ว่าสั่งแล้วแม่นบ่
ยังบ่ได้มี
ยังบ่ได้มี
บ่
<laughs> มันต้องถามมันต้องใส่วงกบก่อนเนาะบ่ตายเนาะ
นั่นแหละ ใส่วงกบก่อนแล้วก็จั่งสิได้ คือว่าแหละบางบางทีก็ อิงตามนะฮะเพิ่นก็สิเฮ็ดหลังคาก่อนก็มี
แม่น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 
ก็เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
แม่นเบิ่งไปเรื่อยๆ
เราก็แบบว่า อันตัวใดมันได้ก่อนเราก็เฮ็ดก่อนพี่น้อง
แม่น ก็ซอยกันเนาะ
แม่น
บ่าวตานี่แหละเพิ่นมาซอยพี่น้องเอ้ย ทั้งทั้งทั้งหน้ามันก็อันนี้ทรงโมเดิร์นแม่นบ่บ่าวตาย
แม่นแหละ
ทรงโมเดิร์นมาค่ะยังบ่ทันได้มีหลังคาพี่น้องเอ้ย มันก็สิมีอีกชั้นหนึ่งทางหน้าเนาะ
แม่น
ยังสิมีอีกอยู่
มันจะมีเงิบมันอีกข้างหน้า
แม่นมันสิมีเงือบทางหน้า
แต่ก็ เฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อยพี่น้องเอ้ย
แม่นเฮาสิไปเฮ็ดจวดเจียดมันก็บ่ได้เนาะ
แม่น
แต่ว่าสังกะสีเพิ่นก็
กับอีกอย่างหนึ่งเราก็เฮ็ดเองเฮ็ดไปทีละขั้นตอนแหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อย
แม่น บ่าวตายก็บ่เล่นบ่มาเฮ็ดซอย
แม่น
ขอน้องลำแหน่
บ่าวตายบ่เล่นพอน้องลำ
พอน้องรับ
กับพอน้องเดือน
ขอน้องเดือนแล้วก็ช่วยๆกันนี่แหละอ้ายเอ้อน้องกันสี่ห้าคนนี่แหละ
หาคน อืมคันแม่นไปจ้างสร้างแห้งสิบ่เหลือหยังเลยเนาะเอื้อย
แม่น
อันนี้ยังหาเหือหาแห้งซอยกันพี่น้องเอ้ย
คันว่างแล้วก็มาช่วยกัน
โอ้โดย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  ว้าเพิ่นก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าวงกบนี่ยังบ่มีเงินเนาะ
แม่น
แม่น
อืม วงกบกับว่าหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดวงนะเนาะ
แม่นแหละ
เจ็ดวงแปดวงใหญ่เก้าวงใหญ่วงใหญ่สอง
วงใหญ่สอง
วงน้อยนี่
วงเจ็ด
วงน้อยเจ็ด วงใหญ่สอง
เก้า อันนี้เป็นเก้าวงยืน่
แม นพอดีเป็น
วงยืนสองวง
เออแม่นวงยืนสองวงวงใหญ่สองวง แม่นอยู่พอดีเก้าวงว่าซะ อืม แต่ว่าอิฐ อิฐเจ้าก็เบิดแล้วเอื้อย
ยังก็บ่หลาย
อ๋อยังในกกม่วงนะ
ได้ในกลำไย
อืมยังในกกลำไยพุ่นน่ะ
พอเราก่อฝาซาวมันก็สิเปลืองแหน่จักหน่อยหนึ่งคือว่า
นั่นแหละ โอ้แม่นแม่นแม่น
เราก่อสองแถวเดะ
อืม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 
คันไปก่อทางนอนคือพ่อน้องอาเนยนี่โอ้ยแฮ่งนับบ่ถ้วน
อื
แห้งเปลือง
ม
ก่อทางตั้งมันจั่งบ่เปลืองอีกแล้วก็มันก็สิ
อืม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 
แน่นกว่า
แม่นเพราะน้องอเนยเราก็บ่เป็นเราบ่จัก
แน่นกว่าเพราะว่าเราก่อ
เขาเจ้าเฮ็ดให้เราก็ ไปตามนั้นเนาะพี่น้อง
เราก่อขัดกันเด้สองแถวแถวหนึ่ง
อื ม
สลับแถว
อืม <coughs> เพิ่นเฮ็ดสิเฮ็ดทรงโมเดิร์นนั่นแหละพี่น้อง นี่หาก็ได้ส่ำนี้
จั่งใดก็เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
ก็มีความคืบคืบหน้าเนาะคืบหน้าส่ำนี้ก็โอ้ย
แม่น
ดีใจนำแล้ว ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่นเมเมตตาเอื้อยอุ้ย
แม่น
มาตลอด
แม่น
ที่เพิ่นยื่นมือเข้ามาซอย ได้ส่ำนี้เพิ่นก็ดีใจแล้วเอื้อยอุ้ยก็ได้
คันบ่มีผู้ใหญ่ใจดีก็บ่ได้ส่ำนี้
แม่นแม่นความ ก็ขอขอบคุณหลายๆมีแต่เฮงๆรวยๆปังๆเด้อ ให้หั่งให้มี บุญคำนำสู่อันนี้รักเก้าบ่เฮ้ย
แม่นแหละ
ป้าเฮือนเอ้ยอุ้ยคืออยู่ใกล้รักเก้าคักแท้
ลักสัญญาณพี่น้อง
รักสัญญาณโทรศัพท์พี่น้อง
ว่านี่ไฟดับสัญญาณโทรศัพท์ก็บ่ค่อยมีเลยนะ
โอ้แม่นอยู่แม่นอยู่ คันไฟดับแล้วมันบ่ค่อยมีเมื่อเมื่อวานเฮือนเฮากับไฟดับคือกัน แม่นดับตลอดเลย
ช่วงนี้ไฟดับดุ
แม่นดับดู
หนึ่งมาเพิ่นก็ซ่อมแซมสองมาแล้วก็เพิ่นก็ตัดต้นไม้ต้นตอกออกแต่ บอน
แต่สาวมัน
สายไฟสายหยังพี่น้องเอ้ยย้านเผื่อกันแบบว่า
อื ม
ฝนตกลมแรงมันสิหักสิหยังใส่กับสายไฟสายหยังมันสิช็อต
แม่นแม่นแม่น
เพื่อความปลอดภัยคือว่าแหละเพิ่นก็ได้
แม่น
เราก็บ่ได้ว่ามีหยังดอกพี่น้องเอ้ย
อื ม
แต่ว่า เพิ่นซ่อมแซมหั้นแหละ คันดับก็ดับเป็นปกติพี่น้องเอ้ย
อืม โดย
เพราะบ้านเราก็อุตสาหกรรมก็บ่หลากหลายดอก
ถ้าแม่นว่ามุงก่อนถ้าแม่นมุงก่อนเนี่ยเราก็อยู่ไปก็ได้ได้
ก็ได้แต่ว่า
เนาะ
แต่ว่าก็อยากคันว่าน่ะก็เป็นไปได้ก็อยากให้มัน
แม่น
แบบสมบูรณ์สมบูรณ์แหน่จั่งอยู่ได้นะแม่นแหละ
จะอยากขึ้นเนาะแม่นความ
ถ้าเราขึ้นถ้าเราอยู่ไปนำแหละ ถ้าเราอยู่ไปนำเฮ็ดไปนำก็แม่นอยู่ดอกแต่ว่ามันหั้กเปื้อเปื้อนคือว่าแหละ
แม่นเปื้อนๆแม่นความบ่ตายว่า
กับอิหยังก็อุยุอะยะคือว่า
แม่นแม่นแม่น
คันเราเฮ็ดแล้วเป็นที่เป็นทางเราจั่งอยู่ก็แบบ ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่ง
แม่น
จั่งใดก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยแหละ
อืม อันนี้สิเป็นโซนทางหน้าพี่น้อง อันนี้ดินนี่ฮอดไซเอื้อยเขาให้ปลูกนี่ ฮอดพี่บ่
แม่น
กกกันทันนี้
เดิน
กกกันทันนี่บ่
แม่น
ทางหน้าเด้
ข้างหน้าข้างหน้าหัว
ย่างหอดหัวบ่ เออมันก็จะได้อีกเป็นหลังพอได้เถื่อลูกเราใหญ่เนาะ อันนี้บอนบอนเห็ดอยู่เห็ดกินเพิ่นพี่น้อง
เมียนเครื่องเมียนของนั่นแหละ
<coughs> อืม
อุปกรณ์ทุกอย่าง
เราคือมาไหว้พี่เลยบ่
แม่นแหละ
โอ้แต่อันเอ้ยอุ้ยยังลงไปนอนอยู่หลุมพุ
แม่มีแต่พอน้องเดือนขึ้นมานอนเฝ้า
โอ้พอนักเรียนเพิ่นมานอนเผาเครื่อง
เป็นเหล็กเป็นหลาเป็น ปูนเป็นหยังเพิ่นก็เมี้ยนนี่แหละ
อืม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  มานอนเผาเครื่องเผาคองเพิ่น นี่แหละพี่น้องบัดพอนักเรียนเพิ่นมานอนเผาเครื่องเพิ่นว่าซั่น เพิ่นปลุกไว้นอน ตะกี้มันสิแม่นคอกงัวนะเนาะตอนนี้
คอกเฟือง
เออคอกเฟืองแม่นอยู่ เฮามาตอนน่ะ ป้าหน่อไม้เอาในไสน่ะเอ้ยอุ้ย
หาในก้อน
ก้อนนี่นะ อู้ได้หลายปานนี้ติ ป้าพี่น้อง
ยาวบ่มาแกง
โอ้ ไว้แกงซะเอื้อย
แกงกับบริษัทกินน้ำ
บ่ คุณบ่แกงผู้อีทเพิ่นหาก็ได้สำนี้แล้วพี่น้องอีทเพิ่น ยังเหลือสำนี้แล้ว เฮียไปทางทุ่งนาพี่น้องข้าวก็สุกไปแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ เมื่อนี้เฮาบ่ได้ไปทุ่งนาดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮามาเวียกแล้วเฮาก็สิพาเมื่อแล้วเนาะ
เมื่อแกงเขาแกง
บ่ได้ไปเลาะทุ่งไร่ทุ่งนาดอกมื้อนี้ เนาะบ่ตาย ป้าเอ้ยอุ้ยแล้วสิเอาหน่อไม้ให้พี่น้อง
น้ำไม่เมื่อแกง
<laughs> สัมมาหาเอาหน่อไม้ตัวนี้ มาฮอดก็ได้หน่อไม้เมื่อแกงเลย <coughs> อืมเพิ่นว่าหาในกอนี่เพิ่นน่ะ นี่บ่อนหนึ่งขาวเพิ่น อืมนี่บ่อนหนึ่งขาวหนึ่งน้ำเพิ่น ปะ ไปย่างปะ นี่ก็ได้อุ้ย ยังบ่ทันได้มุงหลังคา ป้าหมากอันนี้บ่ได้สุกบ่หมากหยังก่อนน่ะหมากย่าง
น้ำนม
เออหมากนมนม ต้นบักใหญ่เลยเนาะพี่น้องที่ว่าเขาจะเอาไปขายให้นี่พี่น้อง
ย่างแบบว่าไทยปักซี่เอิ้นว่าหมักย่าง
โอ้ เซเอิ้นว่าบักย่างเพิ่นว่า
นั่นแหละ
อู้เฒ่าแม่มา พี่น้องคลิปนี้เขาก็จะได้ลาเลยเนาะ ไปเบิ่งเฮือนไอ้อุ้ยมาเป็นที่เรียบร้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีเด้อพี่น้อง
บายดีพี่น้อง
สบายดี